สวัสดีทุกคน เข้าสู่ต้อนรับคลิปอีกอันหนึ่งนะ ถ้าคุณชอบคลิปคุณกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ โอเค เริ่มคลิปเลย ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพ่อกับเด็กคนหนึ่งตื่นมาหาอะไรกิน แล้วก็มีร้านไอติมอยู่ตรงนี้ ลูกบอกว่าพ่ออยากกินไอติม โอเคลูก เดี๋ยวซื้อให้ นี่คือไอติม พ่อจ่ายเงินให้ โอเค เขาก็เอานี้ไป ลูกก็กิน อร่อยมากเลย แล้วก็เขาก็เดินไปต่อ เขาก็ไป เขาก็ถึงบ้านของตัวเอง เขาก็ถึงบ้านของตัวเอง พ่อ เดี๋ยวขอแป๊บนึง ขอแป๊บนึงนะ พ่อก็เข้าน้ำไปกินข้าว แต่ลูกนั่งกับพ่อเพราะว่ากินอาหาร อาหารก็คือแตงโมสองอัน แล้วก็พ่อก็กิน ลูกก็กิน อร่อยมาก ตอนกลางคืนพ่อก็นอน ลูกก็นอนไปด้วย นอนไป 6 ชั่วโมงผ่านมา พ่อก็ตื่นแล้ว แล้วก็ลูกก็ตื่นด้วย พ่อกับลูกจะเดินข้ามถนน แต่ทันทีลูกเผลอโดนรถชนไป พ่อบอกว่า โอ้ไม่นะลูก เป็นไรไหม พ่อก็พาลูกไปหาหมอ คุณหมอบอกว่า ไม่เป็นไรพ่อลูกยังปกติอยู่ แล้วก็พ่อบอกว่าขอบคุณนะครับ ครับ พยาบาล แล้วก็พ่อหยิบลูกมา พ่อหยิบลูกมา พ่อหยิบลูกมา ไม่เป็นไรนะ บอกว่าไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวหายไวๆนะ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม มีผู้ก่อเหตุมาทำร้าย พ่อก็มีอาวุธพิเศษคือปืนที่ทำลายผู้ก่อเหตุ พ่อยิงผู้ก่อเหตุ ผู้ก่อเหตุตาย พ่อก็กลับบ้านไป แล้วพ่อกินข้าวอยู่ แต่พ่อกินข้าวอยู่ พ่อกินฟักทองกับข้าวโพด เขากินอย่างอร่อย อร่อย อร่อยมากเลย แล้วก็วันผ่านมา ลูกก็หายไปแล้ว ลูกก็หายแล้ว แต่ลูกตัวเล็กนิดหน่อยนะทุกคน โอเคค่ะ พ่อก็เตือนกับลูก ลูกจะกินไอติมอีกแล้ว เขาก็กินไอติมครับ ว่าเอาเงินไปให้คนขายไอติม แล้วก็ลูกเดินไป เดินไป ลูกบอกว่าอร่อยมากเลย แล้วก็เดินไป เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ แล้วก็พ่อเผลอ โต เตือนตัวระเบิดเขาก็ตาย แล้วก็ลูกบอกว่าไม่อะพ่อ พ่อเป็นไงเป็นไรไหม พ่อเตือนได้อยู่ แล้วก็พ่อบอกว่าไม่เป็นไรลูก แต่ผมตายตายนะแต่พ่อตายจริงๆด้วย <laughs> แล้วแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย